ก็ทำเล่นๆนี่แหละ ไม่ต้องอะไรมาก ทำเล่นๆ แต่ทำจริงจัง หมายความว่า เราไม่ได้ไปขึงเครียดกับมัน เราก็ ทำสบายๆ ผ่อนคลาย พยายามมีสติ อยู่ที่ลมหายใจ แต่ก็ไม่ต้องไป ไปเครียดกับมันอ่ะ ไม่ต้องได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ เราก็มีหน้าที่อยู่อย่างเดียวนั่นแหละ แค่ว่าคอยประคองให้สติ อยู่ที่ลมหายใจให้ได้บ่อยๆ ต่อสู้กับ ความคิด ต่อสู้กับความปวด ต่อสู้กับความเผลอ ยิ่งเรารู้ว่าเราเผลอแล้วเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็น บุคคลผู้มีสติเฉพาะหน้าได้ เราก็ได้แต้มไง ได้แต้มอยู่เรื่อย ได้แต้มจากการที่เราเปลี่ยนความเผลอความหลง ให้ กลับมาเป็นสติที่ตื่นรู้ เป็นผู้ที่เท่าทันใจของตัวเอง เราก็ฝึกจากความที่ ล้มเหลวนั่นแหละ การล้มเหลวมันก็ทำให้เรา มีข้อที่จะต้องปรับปรุงใช่ไหม พอล้มเหลวแล้วเราได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น เลเวลก็อัพไง แต่การที่เราเอาทำอะไรก็ดีดีดีบางทีมันก็ไม่รู้หรอกมันดียังไงบ้าง ดีถูกหรือดียังไม่ถูก แต่ถ้าเรารู้ว่า อะไรไม่ดีแล้วเราค่อยๆแก้ไปมันดีแน่นอน จากการที่ ไม่ ไม่เห็น ไม่รู้ว่าตัวเองเผลอเนี่ย มันก็ทำให้เรา คิดหรือว่ารู้สึกได้ว่าเออมันก็ดีอยู่แล้วไง ชีวิตก็ปกติดี แต่พอเรามาฝึก เรามาหัด เรามีการตั้งใจ สำรวจ ตั้งใจดูตั้งใจจดจ่อแล้วเนี่ย มันก็ค่อยๆเริ่มเห็นเลยว่า ความเผลอเราก็มีนะ ใจเรามันก็วิ่งไปความคิดบ่อยๆนะ พอมันเห็นอย่างนี้แล้วมันถึงจะรู้ว่าเออเราควรจะปรับปรุง แก้ไข แต่บางทีภาพลักษณ์เราก็อยากจะ เหมือนเท่ๆอ่ะ ทำแล้วก็ทำแล้วได้ดีทำได้เก่งตลอด ภาพลักษณ์เจ๋งๆนั่นก็ไม่เอา เรา เราเดินอยู่บนความเป็นจริงนี่แหละ ความเป็นจริงนี่มันก็ไม่ได้มีอะไร โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้ว เพราะว่า เรากำลัง เดิน บนเส้นทาง ของความทุกข์อะ เรามุ่งเรามุ่งหน้า ไปสู่ ที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นณตรงนี้ณปัจจุบันนี้มันทุกข์แน่นอน เรากำลังเดินบนเส้นทางทุกข์ มันต้องไม่ดีสิ ถ้ามันดีต้องมีอะไรผิดปกติเราต้องไม่เห็นอะไรแน่นอนเซ็นเซอร์เรามันต้องเสียแน่นอน แต่ถ้ามันไม่ดี สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ อย่าไปย่อท้อกับมัน ไม่ต้องไปใส่ใจกับความยากลำบาก มันมีงานเราก็ทำ พอเราทำงาน มันก็ มีความก้าวหน้า พอมีความก้าวหน้ามันก็ไปข้างหน้านี่แหละ เราปักธงเอาไว้ยังไงทางที่เรา เดินอยู่มันไปสู่จุดหมายที่เราปักธงเอาไว้ หน้าที่ของเราก็คือไม่ใช่อยู่เฉยๆต้องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆก้าวไปก้าวไป มันก็คือเหยียบย่ำความทุกข์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เหยียบย่ำความลำบากลำบนไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมปฏิบัติไปแล้ว ชีวิตฉันก็จะดีดี มีความสุข มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันเป็นส่วนหนึ่ง แต่บางทีเราจะเอาอันเนี้ยมาเป็นทั้งหมดของการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าเรา มีความเห็น ตั้งธงไว้แบบนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ เราเดินไปได้ไม่สุดทางแน่นอนเพราะอะไรเพราะการที่เราตั้งธงว่าเออเราปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ต้องมีความสุขอยู่เรื่อยๆมีความสุขอยู่ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีจิตใจเนี่ยย่อท้อต่อความทุกข์ ที่มัน มากระทบกระเทือนจิตใจเรา แต่คนที่เขาไปได้ดี ไปได้อย่างดี จิตใจ ของคนเหล่านั้นเนี่ย เขาเป็น คนที่ดำรงจิตใจ คือเขาไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ เขาไม่ย่อท้อที่ เห็นทุกข์ เห็นทุกข์เขาก็แก้ทุกข์ไป เราก็พยายามหมั่นดูว่าเอออะไรมันเป็นช่องที่เรายังให้ทุกข์มัน เข้ามา กระทบกระเทือนใจเราอยู่ เขาก็จะเป็นคนประเภทนั้นแหละ สืบเสาะหาสาเหตุ อะไร มีทุกข์เพราะอะไร มันก็เข้ากระบวนการนั่นแหละ ก็คือ เราอยากพ้นทุกข์ เราก็ต้องรู้จักทุกข์ก่อน พอรู้จักทุกข์แล้วเนี่ย เราก็ไม่หยุดแค่นี้นะ เราก็ต้องพัฒนามันอีก พัฒนาไปให้เห็นว่าอะไรมันเป็นเหตุ ของทุกข์นั้นๆ การที่เราเห็นเหตุของทุกข์นั้นๆ เราก็จึงจะ เข้าไปสู่กระบวนการคือ หาทางที่เราจะ ดับเหตุของทุกข์อันนั้น คนที่อยากพ้นทุกข์ก็จึง ต้องไม่กลัวทุกข์ ไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ แล้วก็ ไม่ได้ติดสุขด้วย เราอยากมีความสุขก็จริง แต่ถ้าเราอยากไปให้มันดีกว่านั้น เราก็ต้องไม่ติด ไม่ติด ไม่ยึดในความสุขด้วย ซึ่งถ้าเราละเอียดละออ อย่างดีเนี่ย เราก็จะรู้ว่าการที่เรามีความยินดีในความสุข มีความยึดถือในความสุข มันก็เป็นเหตุนำความทุกข์มาให้เรานี่แหละ มีความยินดีมันก็มีความยึดติดใช่ไหม มีความยึดติดมันก็มีความยึดมั่นถือมั่น มีความยึดมั่นถือมั่นตรงไหน มันก็มีความเป็นเรา ฝังลงไปตรงนั้นแหละ พอมันมีความเป็นเราอยู่ตรงไหน ตรงนั้นถ้ามันเปลี่ยนแปลง ถ้ามัน เปลี่ยนแปลงไปนะ มันก็กระเทือนนั่นแหละ กระเทือนเรา เพราะเราอยู่ในนั้น อันนั้นของเรา อันนี้ของเรา เราเป็นอันนี้ เราเป็นอันนี้ เราเป็นอันนั้น พอมันกระทบเราปุ๊บ มันก็วิ่งเข้าไปที่ใจนี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้ ให้เราพยายาม พยายาม ถอดถอนความเป็นเราออกไป ก็เหมือน เงินในกระเป๋าสตางค์อะนะ ถ้า กระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยเงินหาย หรือว่าเงินในบัญชีของเราเนี่ยมันหาย โดนขโมย โดนแฮ็กนี้ มันก็จี๊ดจ๊าดนั่นแหละ จะน้อยจะมากมันก็จี๊ดจ๊าดทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าพอเป็นของคนอื่น เราดูข่าว เอาคนนั้น ทำตังหาย คนนั้น โดนขโมยเงินในบัญชี เราก็ไม่กระเทือนใจเท่าไหร่ หรือไม่กระเทือนเลย เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีความเป็นเราอยู่ตรงนั้น แต่ถ้ามันมีความเป็นเราอยู่ตรงนั้น เราก็กระเทือนขึ้นมาทันที ดังนั้นท่านจึงให้ถอดถอนความเป็นเราออกซะ ถ้าเราถอดถอนความเป็นเราออกซะ มันก็จะ ชีวิตเบาสบายขึ้น เพราะฉะนั้นจึงต้องมาหมั่นพิจารณา คำว่าเรานี่แหละให้มากๆ ให้มันมากๆเข้าไว้ การที่เรามาหัดทำให้จิตใจเนี่ยมีความสงบ เกิดขึ้น เราก็อย่าทำให้ ความสงบที่มีอันนี้เนี่ยมันเสียเปล่าไป โดยการที่เราเข้าไปพักอยู่ในภวังค์อย่างเดียว ในการที่เรามีสติอย่างแจ่มชัด แล้วเราเอาสติ กับความสงบในใจอันนี้ เอาเป็นสติเป็นตัวควบคุมใจ เอาความรู้สึกในใจ ไปไตร่ตรอง ใคร่ครวญพิจารณาตามความเป็นจริง ถึง ถึงคำว่าเรานี่แหละ ว่าอะไรบ้างที่มันเป็นเรา เอาให้มันง่ายๆที่สุดนี่แหละ ก็คือร่างกายอันนี้แหละ ที่เรายังรู้สึกว่ามันเป็นเรา แต่ในระหว่างที่พิจารณานี่ก็อย่าทิ้งนะ อย่าทิ้งสติ ที่อยู่เฉพาะหน้า ก็ต้อง พยายามเข้มข้นกับสติเฉพาะหน้านี้ไว้ แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะพิจารณาได้หรือ เราก็เอาความรู้สึกในใจเราเนี่ย หรือไอ้ความสงบที่อยู่ในใจเรานี่แหละ เอาความรู้สึกอันนั้นนี่แหละมาตรองไปตามความเป็นจริง เพราะเวลาที่เราเข้าใจเนี่ย ศัพท์มันก็ตรงตัวอยู่ตรงตัวอยู่แล้วว่าเข้าไปในใจ เข้าที่ใจ แต่ถ้าเราเอามันเข้าไปเฉพาะที่สมองอย่างเดียว อันนี้มัน มันยังแก้ไม่ได้ ความเข้าใจ แค่ชั้นตรรกะ ว่าอันนี้ใช่ อันนี้ถูกตามตรรกะ มันยังแก้ทุกข์ได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาไอ้ตรรกะที่เราเข้าใจอันนี้เนี่ย ยัดมันลงไปในใจด้วย ยัดลงไปในใจของเรา หัวใจของเรา อารมณ์ในใจของเราเนี่ยแหละ ยัดมันลงไป ก็คือเอาอารมณ์ที่มันสงบอันนี้ในใจของของเราอันนี้ เอามาตรอง ตรองตามสิ่งที่เรากำลังพินิจพิจารณาอยู่ สติเราก็เป็นคนคอยกำกับ อยู่ที่เฉพาะหน้านี่แหละ ความรู้สึกเราก็ตรองไปว่ามันใช่ไหม ใช่ ใช่จริงไหม เพราะฉะนั้นจึงให้รักษาสติของเราไว้ที่เฉพาะหน้าด้วย แล้วก็ค่อยเอาความรู้สึกในใจของเราเนี่ย อารมณ์ในใจของเราเนี่ยแหละตรองไป ให้มันยอมรับลงไปในใจ ไม่ใช่ยอมรับเฉพาะตรรกะความคิดอย่างเดียว อย่างเวลาที่ท่านได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นที่นิยม ก็คือคอยดูนี่แหละว่าเรายึดติดอะไรในในตัวเรา แน่นอนมันก็มีเรื่องความสวยความงามนั่นแหละ เป็นของสะอาด เป็นของสวย เป็นของงาม คนเรามันวุ่นวี่วุ่นวายก็เรื่องนี้แหละซะส่วนมาก ยึดติดมันก็ยึดติดเรื่องนี้แหละซะส่วนมาก อย่างยิ่งพวกอยู่ในวงการสวยงามเนี่ย แฟชั่นต่างๆเนี่ย แต่งหน้าต้องทัก ต้องแต่งคิ้วอย่างนี้นะ ต้ององศาแบบนี้นะ ต้องมีการกันคิ้วอย่างนี้นะ ต้องทาลิปสติกแบบนี้ ต้องป้ายสีตรงแก้มแบบนี้ ให้มันได้อย่างนี้ แล้วมันก็จะดูดี อันนั้นเขาก็จะมีสมมุติปรุงแต่งไปเรื่อยๆ มันต้องสวยอย่างนี้ พอเป็นสวยอีกอย่างหนึ่งต้องแต่งอย่างนี้ จนบางทีถ้าเราไม่ได้ย้อนใจกระตุกใจของเราออกจากสิ่งที่เราเข้าไปคลุกคลีอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะมีความยึดติดความเห็นที่มันไปฝ่ายนั้นอยู่ถ่ายเดียว แต่ถ้าเรามีสติคอยหมั่นดูความเป็นจริงด้วยอีกฝากหนึ่ง ใจเราก็ไม่ไปดิ้นรนตามเขาอะว่าต้องสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสวย แล้วสวยอย่างธรรมดาธรรมดามันสวยไม่เป็นหรือยังไง แล้วอย่างที่ที่มันเป็นจริงๆเนี่ย มันสวยอย่างที่เขาว่าได้ตลอดไหม เที่ยงแท้ไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม ถ้ามันไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือตลอดไปเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่ของแท้ มันไม่ใช่ของจริง เราก็ไม่ควรจะไปยึดถือเอาสาระอะไรกับมันมาก ก็หัดใช้เท่าที่มันจะควรจะต้องใช้ไป อย่างผม ก็ต้องคอยหมั่นสระผม คอยหมั่นที่จะทำความสะอาดมันนั่นแหละ บางคนก็บอกผมยาวต้องทำอย่างนี้ ผมสั้นต้องอย่างนี้ถึงจะสวย ถ้ามันมีมาตรฐานความสวยเนี่ยมันคงไม่แต่งไปได้เรื่อยๆนะ เพราะความเป็นจริงมันก็ พยายามปั้นแต่งกันไปนั่นแหละ ความจริงมันก็มีอยู่ ถ้าเราปล่อยทิ้งทิ้งเอาไว้โดยไม่ปรุงแต่งอะไรมันเนี่ย มันก็เผยสภาพ ตามความเป็นจริงออกมาให้เราเห็นนั่นแหละ มันก็ยุ่งเหยิง มันก็สกปรก มันก็มีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ อย่างผมเราถ้าเราไม่สระไม่อะไรเนี่ยสักเดือนหนึ่งเนี่ยสังกตังถามหาแหละทีนี้ ไม่สระผมสามวันห้าวันนอนก็เหม็นเหม็นหัวเราเลยไม่ต้องให้ใครมาเหม็นกับเราเลยเราก็เหม็นหัวตัวเองนั่นแหละ น้ำไม่อาบฟันไม่แปรง มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องให้คนอื่นมาอยู่กับเราเราก็อยู่กับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน อันนี้แหละมันคือสภาพตามความเป็นจริงที่ ที่มันเผยให้เราเห็นนะ แต่โดยปกติเราก็พยายาม พยายามที่จะปิดบังความเป็นจริงอันนี้เอาไว้ เพราะเราไม่ชอบความเป็นจริงอันนี้นะ เราก็พยายามปิดบังความเป็นจริงอันนี้เอาไว้ โดยการที่เราสระผมบ้าง ตัดผมบ้าง แปรงฟันอาบน้ำบ้างนี้ ทำให้เราไม่เห็นถึงความเป็นจริงเนี่ยแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเรามันเป็นของที่ ไม่สะอาด พอเราอยู่กับของไม่สะอาดอย่างนี้ มันก็เป็น อะไรที่ ไม่น่ายินดี เราก็ไม่ได้ยินดี กับ ร่างกายอันนี้ กับร่างกายคนอื่น ถ้าเขาไม่ได้ดูแลเขาปล่อย ให้ความเป็นจริงมันเผยออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ยินดีกับเขาเหมือนกัน พอไม่ดูแลตัวเองไม่อาบน้ำไม่สระผมไม่แปรงฟันเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย สิวมาละ สังกตังมาละ โรคผิวหนังมาละ น้ำเหลืองเป็นตุ่มขึ้นมาละ ความสวยความงามมันก็ไม่ได้มีสวยความงามเหมือนเก่าแหละว่ากันเถอะ พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ต่อให้ อยู่ด้วยกัน มีความรักแล้วเราจะอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว หรืออยู่เป็นคู่อย่างเงี้ย มันก็ ทนไม่ไหวแล้วมันก็ต้องไปอาบน้ำ ไปหาหมอ เพราะอะไรเพราะ เรา ไม่ชอบนะว่ามันเป็น มันเป็นของสกปรกใช่ไหม อันนี้แหละความเป็นจริงของคนเรานะ ความเป็นจริงจริงๆมันเป็นอย่างนี้ แต่เพียงแต่เราละเลย ใจของเราเนี่ยนะมันละเลย ละเลยความเป็นจริงอันนี้ มองแต่แค่ด้านเดียว มองแต่ไอ้ด้านที่กิเลสพาไปคือสวยงามอย่างเดียว ไอ้แง่ของความเป็นจริงคือความไม่สะอาดเป็นของปฏิกูลของเน่าเหม็น เราก็ ละเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยหมั่น ที่จะบอกใจว่าเออจริงๆความเป็นจริงเป็นงี้นะ แล้วเราเห็นว่ามันสวยมันงามอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน มันก็ดีเนี่ยชีวิตมันก็ดีใช่ไหมเราก็อยู่อย่างนี้มันก็มีความสุขดี แต่มันก็ดีไม่จริงไงมันดีได้ไม่สุดทาง เพราะไอ้วันหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะเพราะว่าเราบังคับมันไม่ได้ตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ ถึงวันหนึ่ง ผมที่มีมันก็หลุดร่วงไป ถึงวันหนึ่งผมที่มีมันก็ขาวมันก็หงอก ฟันที่มีเหงือกมันก็ร่น ฟันก็หลุด เข่าก็เสื่อม ผิวหนังก็เหี่ยว เหล่านี้เนี่ย เราควบคุมมันไม่ได้หรอกนะพอไปถึง จุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราชอบกันรักกันอยู่เฉพาะความสวยความงามตามสมมุติของร่างกาย อย่างเดียวนะ ต้องผิวตึงอย่างนี้ผมดำอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้น มันก็ทำให้เรา คบกันครองคู่กันเงี้ย มันก็ไม่ดีแหละ ถ้าไปเจอคนที่คนใหม่ที่เขา ผิวไม่ได้เหี่ยว ผมก็ดำสนิทดี อะไรเงี้ย มันก็ ชีวิตคู่มันจะสั่นคลอนละทีนี้นะ เพราะความยึดติดในความสวยความงามในแบบ สมมุติเนี่ย มันก็พาเราไป พาเรานอกใจคู่เราออกไป แต่ถ้าเราคอยหมั่นที่จะ สอนใจเราอยู่เรื่อยๆนะว่าความเป็นจริงเนี่ย เออ มันก็เท่านี้แหละ คนเราตึงได้มันก็หย่อนได้ ผมมันดำได้ผมมันก็ขาวได้ มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก แล้วคนเรามันอยู่ด้วยกันนะ สิ่งที่มันสำคัญมากกว่าไอ้ผิวตึงๆผมดำๆนี่คืออะไร ก็คือนิสัยนี่นะ ต่อให้หน้าตาสวยงาม หรือว่าหล่อเหลาขนาดไหน พูดคำหนึ่งก็ด่าคำหนึ่ง พูดคำหนึ่งเสียดสีคนอื่นคำหนึ่ง เราก็ไม่อยากอยู่ใกล้นะ แต่ถ้าเกิดว่า ปกติปกตินี่แหละเราเป็นคนที่มีพูดจาเป็นประโยชน์อ่อนหวาน มีจิตใจที่มันเยือกเย็นผ่องใส ใครอยู่ใกล้ก็มันก็เยือกเย็นไปด้วย มันก็เป็น คนที่น่าอยู่ใกล้อะ น่าอยู่ใกล้น่าคบหา น่ารักใคร่ คนเรามัน มันอยู่แบบนี้มันมีความสุขกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฉีกสมมติของเราออกมาเนี่ย ไม่ฉีกสมมติ ออกมาให้เห็นความเป็นจริงเนี่ยเราก็ไปยึดติดนั่นแหละว่าเออต้องสวยแบบนั้น ต้องไปหาหมอนะ มันหย่อนเราก็ไปหาหมอดึงให้มันตึง ไปเสริมนั่นแต่งนี่อย่างนี้เป็นต้น ก็หวังว่าอะไรหวังว่าเขาจะชอบ แต่ถ้าเรายัง เป็นคนจิตใจเร่าร้อน เป็นคนปากร้ายถึงให้มันดียังไงเนี่ยอยู่ไปสักพักมันอาจจะดีนะ แต่พออยู่นานๆเนี่ยมันเคยเชยชินน่ะเคยชินกับไอ้หน้าตานี้ ผิวหนังแบบนี้ทรงผมแบบนี้ สวยยังไงอยู่อยู่ไปทุกวันทุกวันมันก็ชิน แต่สิ่งที่มันจะทำให้คนอยู่ด้วยกันยั่งยืนก็คืออุปนิสัยต่างหาก พูดจาหวานหูไหม มีเมตตากันไหม มีความเอื้อเฟื้อกันไหมอันนี้มันทำให้คนเราคบกันได้อย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาฉีกสมมติออกคอยดู ความเป็นจริงอยู่เรื่อยๆชีวิตเราก็จะได้ สบาย ไม่หนัก พอเราเดินถูก ถูกตามในสิ่งที่มันควรจะเป็นมากขึ้นชีวิตเราก็สบายขึ้น แต่การที่เราจะ ผลักตัวเราออกจากสมมติความยึดติดอย่างนี้ได้เนี่ย เพราะฉะนั้น ไอ้การที่จะต้องมาทำบ่อยๆทำให้มันเคยชินทำให้มันเป็นนิสัยของใจเองเป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องจำเป็นนะ เพราะฉะนั้นความสงบของใจก็ ยิ่งเป็นเรื่องจำเป็นมากๆถ้าการที่ใจเราไม่สงบ มันก็ พิจารณา ให้มันเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย ได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านถึงกล่าวไว้ว่า สมาธิปริภาวิตาปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา ก็แปลว่า ปัญญาที่สมาธิอบรมดีแล้วเนี่ย มีผลมาก ดังนั้นการที่ใจมีความสงบระงับน้อยมีความตั้งมั่นมีอารมณ์เป็นหนึ่งน้อยเนี่ย ความที่ จะเข้าใจตามความเป็นจริงได้เนี่ย มันก็น้อย ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นความสงบก็จึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่การที่เราจะทำความสงบได้ดีใจเราก็ต้องมีเรื่องวุ่นวายน้อยใช่ไหมถ้าเรื่องวุ่นวายเยอะมันทำความสงบมันก็ยาก เพราะฉะนั้นการที่เรามีเรื่องวุ่นวาย ภายนอกน้อยๆมันก็เป็นเหตุปัจจัยเอื้อให้เรา ทำความสงบได้ดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีเรื่องวุ่นวายภายนอกให้มันน้อยเนี่ย เราก็ต้องรักษาสิ่งที่มันดีด้วย การที่เรามีสิ่งห้าที่มันบริบูรณ์เนี่ย มันก็ทำให้ เรามีเรื่องวุ่นวายภายนอกน้อย พอมันเรื่องวุ่นวายน้อย เราก็ทำความสงบ ใจได้ดีขึ้น พอเรามีความสงบใจดีแล้ว เราก็มาหมั่นพิจารณากายเรานี่แหละว่า เออ กายเนี่ยมันของเราจริงหรือเปล่า เราควบคุมมันได้จริงๆหรือเปล่า ผมมันงอกเราก็ควบคุมไม่ได้นะ สั่งให้มันไม่งอกก็ทำไม่ได้ สั่งให้ผิวหนังมันไม่เหี่ยวก็ทำไม่ได้ สั่งให้มัน ไม่ปวดไม่เมื่อยก็ทำไม่ได้ มันก็เป็นไปของมันอย่างนั้น สิ่งที่เราทำได้คือ คอยดูมันนี่แหละ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นส่วนของร่างกาย กายอันหนึ่งใจอันหนึ่ง ถ้าร่างกายมาเป็นทุกข์ แล้วมันจำเป็นต้องมาทุกข์ใจไหม ถ้าทุกข์กายด้วย แล้วมันก็มาทุกข์ใจด้วย แต่ถ้าเราทำให้มันทุกข์กายแล้วมันไม่ทุกข์ใจได้ด้วยอย่างเงี้ย มันดีกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นกายอันหนึ่งมันก็ใจอันหนึ่ง ถ้าเราทุกข์กายถ้าเราไม่ทุกข์ใจเราด้วยมันก็ดี แต่ถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอย จดจ่อ อยู่กับในภายในของเราให้ดี เราจะค่อยๆเห็นนั่นแหละว่าร่างกายอันหนึ่ง ใจอันหนึ่ง ที่ ที่ไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วก็คอยรักษาสติอย่างนี้แหละให้มันดี รักษาให้สติให้มันแจ่มชัดไปเรื่อยๆ แล้วก็หมั่นที่จะ คอยเห็นเนี่ยร่างกายใครใจสงบดีแล้วก็เอามาพิจารณากายอยู่บ่อยๆ พิจารณาให้เห็นมันเห็นถึงความไม่สวยไม่งาม พิจารณาให้เห็นถึงว่ามันไม่เที่ยงหรอก สุดท้ายเนี่ยคนเราก็ตายทุกคนเข้าลง เข้าเตาเผา เตาเผาไม่เหลืออะไรสักอย่างนึง แต่ความเป็นเราก็ อยู่ตรงไหน งั้นก็ต้องคอยคุยกับใจเราบ่อยๆอย่างนี้แหละ คอยคุยอย่างนี้แหละบ่อยๆ